สวัสดีเจ้านี่ครัวคุณเอี้ยงพามากิน ซ่าเนื้อสะดุ้งลาบหมูสะดุ้งต้มยำเอ็นไก่สูตรดั้งเดิมของอ้ายศรส้าดึก เปิ้นก็จะมีรถขายประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> คนขายก็จะงามนิดนึง นี่คนขายหรือเจ้า
ส้าดึกเจ้า
ส้าดึกก็จะมี ซ่าก็จะมีเครื่องปรุงอะไรอย่างสปาสเปดเนาะ
เจ้า อันนี้ของมัก
เช่น จะไคร้เนาะจะไคร้บ้านเฮาจะไคร้
ตะไคร้หนุ่มๆ
หรือตะไคร้หนุ่มๆเลยค่ะแก่ๆเฮามากิน นี่อย่างน้องแมม
ไหนเจ้า ผักป้อมผักจีค่ะ
ผักป้อมผักชีเนาะ
ครับ
ผักนั่นตัวรอใบงองอหอมดวนผักไผ่หอมดวน
หอมด่วนผักไฟ
รวมกันหมดเลย
รวมหมดเลยอันนี้ของไผ่
จ้ะ ของน้อง
ของน้องสั่งอย่างก็ ลาบหมูนะแม่เนาะ
เจ้า
ลาบหมูต้มเนาะ
ลาบหมูกระต้มแล้วกันอันแรกอุดหนุนคุณพี่
ก่อนครับ
อันนี้ขายที่ไหนพ่องค่ะ
อยู่โซนเนี้ยเนาะ
โซนหลังบิ๊กซีเอ็กต้าเนาะ
ครับ ครับ
ซอย4
ครับผม
มาขายฮืออัน นักดื่มน้ำชา ยามดึกค่ะ โอ้ไอ้เพิ่น present อันนี้ขนาดเลย คือต้มต้องกินนะแมมไอ้เพิ่นบอกว่า
เอ็นไก่
เนี่ย
โอ้ยไม่ได้นักอีกเลยกะ
นักถ้วยหนึ่ง
โอ้ 50
โอ้
พิเศษน้อง
บาท
พิเศษน้องคนงามครับ
ได้เลยค่ะไอ้
โอ้
ปิดฝาไว้สักกำ
โต ท่านล้ำนี่เขาจะขอฝากเบอร์โทรไว้เนอะเดี๋ยวเพื่อตัวไปกินนะ
ได้ เอาไปส่งถึงที่เลย
แต่ไม่ได้ไปโซนอื่นที่ไก่แม่งก็เจ้า
ไม่ได้ไปที่อื่นเนาะอยู่เนี้ย
อยู่หลังบิ๊กซีเขาเนาะ
โอ้ เราสั่งต้มยำเอ็นไก่สูตรดั้งเดิมก็
ดูดั้งเดิมเลยค่ะเดี๋ยวไอ้ไปยินยำสดๆให้พอเลย
แล้วก็ลาบหม
รับรอง ถึงเครื่องถึงใจ
ู คั่ว
คั่วเนาะ
ลาบคั่วใส่อย่างพ่อง
เนี่ย มันนิดนึง
หมูนี่เปิ้นนั้นมาแล้วเนาะลาบมาเรียบร้อยน้ำมันนิดหน่อย
ครับเรียบร้อย
แปลงมาเป็นชุดเรียบร้อย
อย่างพ่องบอกตัว
อันนี้น้ำซุปมัน
น้ำซุป
ครับ
แต่สีแดงๆเขาบอกกล้ากินพี่ไม่เผ็ดน้อยเบาๆหน่อย
เอาเผ็ดบ่เนาะ
พอดีค่ะ
เดียว
มองนะฮักเนาะ
น่าฮักนะฮัก
เจ้า
ได้เลย
ออกตะมูตะมิ
นี่อย่างเครื่องลาบ
อันนี้พริกลาบอันนั้นพริกป่น
ปลาเทเพชรขนาดน้องแมม
ไปตัวไปเพชรไอ้เน
อืม
ปลาที่โทษใส่ไปเลยเดี๋ยวให้แมมกินดิบโชว์ก่อน
อะ
อืม
พอกระลำกีบนะไอ้เนอะ
ได้ได้
โอ้ได้เหรอกินดิบได้เหรอ
กินได้
ว้าย
ไอ้ล้างเลยนะแจ้น้ำเกลือเรียบร้อย
ฮะ
ล้าง
เจียน้ำเกลือเรียบร้อยผักกาดกระลำกระลำเจียน้ำเกลือเรียบร้อย
นะ ครับ นี่ยังมาแล้วจ้ะ
ย่างมาแล้วเสื้ออ่ะมาต้มไก่ก่อน
ละลายมันละลายเด้อ
ฟีดมาน้อยเนาะ
พ่อเป็นใครบ่ฮู้
ครับ อืม
เป็นใครบ่ฮู้
นี่อย่างน่ะ เครื่องใส่
ผักชี อันนี้ต้มยำเอ็นไก่
ต้มยำเอ็นไก่ใครละค่ะไม่ต้องเผ็ดบะเผ็ดค่ะบะเผ็ดค่ะ
ไอ้ต้มแบบเมืองๆครับ
มาต้องเพชรนะไอ้เนอะ
บ่เผ็ดเนาะ ได้
เจ้า
อันนี้กระเทียม
เทียม
มีกระเทียมดิบ
พริกป่นกระเทียม เสียงตุบเนาะโอ้สดๆเลยเนาะ
สดๆเลย
อย่างแหม
เนียม
น้ำปลาน้อย
ห้าน้ำปลาหน่อย
จบข่าว
จบ
ถ้วยเนี่ยปอใส่ก็หาเหมือนจะนักขนาดนะแกเนาะ
มานะพอดีพอดี
<laughs> จะพอดีถ้วยเนาะเพื่อจะหูมือเนาะ
ครับ
น้ำแข็งมันหลังนั่นไข่ละลายพอดีไง
อืม
เตรียมจานเตรียมถ้วยแล้วค่ะ เดี๋ยวพรีเซนเตอร์จะจิ้มลาบดีพอเจ้า <laughs>
ลองชิมหมอ
จิ้มได้เหรอ
ได้ได้ เครื่องมันใช่ไหม
อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วกะลาบอย่ามาเร็วเถอะหูมือเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้ว ครับ
มีหมอยไอ้
กินได้นะ
จิ้มได้จิ้มได้อะแม่มจิ้ม
แต่อันนี้มันจะอ่อนหน่อย
เนี่ยใส่นี่
ไอ้คั่วก่อน
เออจะคั่วอยู่
คั่วอยู่
อ๋อ ถ้าบะลำคืนตังเนอะไอ้
อืม
เออวะ
คืนคืออ๋อคืนลาบซ่าแต่สตางค์ให้เมื่อคืน
แม่มกินลาบโชว์ค่ะ
<laughs>
โต สุดยอดอ่ะ
ยอด
แสดงว่าเป็นหูมือ
ยกนิ้วก่อนนะ <laughs> ยกนิ้วก่อนนะ
ยกนิ้วยกนิ้ว ไอ้สอนนี่เนาะ
อ๋อ
เปิดหน้ามาหน้าเนาะหนุ่มแล้วเนาะ <laughs> ของไอ้ อ้าวมาแล้ว
ไอ้สอนเดลิเวอรี่อ่ะ
ดิลิเวอรี่ก็ ดิลิเวอรี่ส่งเป็นถุงตามบ้านก็บอ ถ้าล้ำนี่ดิลิเวอรี่ได้เนาะ
ได้ได้
โอ้คั่วคั่วคั่ว
อันนี้ลาบคั่ว
คั่วให้สุก
เหมาะเหมาะ
มอจะเป๊ะเฮ็ดเหรอ
จำเป๊ะเพชร
อันนี้สูตรที่ไหนเจ้า
แปลงคนเดียวครับ
สูตรตัวเก้านี่เนาะ
ครับสูตรตะเกาครับ
คั่วไปเรื่อยๆค่ะจนหอม
ไอ้สอนมักลาบ เลยมาขายลาบ
แม่น
มาเลย
<laughs>
เมนูง่ายๆแต่ก็มาง่ายเนาะถ้าเย็นที่บ้านก็ใช้เวลาเมินเหมือนกันเนาะอันนี้เตรียมครัวมาแบบใด
ครับครับ อันนี้ เครื่องมันครบไหน เอง
ดูค่ะ
หาได้
คลุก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  มาแล้วค่ะมาค่ะ ใจะเย็นๆนะคะ ถอกเลยค่ะถอกถอก
เออ
โอ้แมม
สุดยอดเลยนะคะ
ควันอุยควันอุย
กินกับดอกคำฝอยนะมาก
คือ
น้ำดอกคำฝอย
น้ำมะตูม โห หอมมาก ว้า
เรียบร้อย
วเรียบร้อย
อันนี้ต้มน้อง
เรียบร้อยนะคะ
อ่ะอี เดี๋ยวโรยผักป้อมนิดหน่อยให้มันสวยงามเนาะ
ต้มยำ
ว้าวเอ็นไก่มาแล้วเนี่ยแสดงว่าอร่อยมาซื้อแล้วเนี่ย ลูกค้ามารอแล้วโว้ แซ่บนัวแซ่บนัวเสร็จแล้วก็ค่ะ
เรียบร้อยครับ
แม่ใจตังก่อนเดี๋ยวฮือ
จ้ะ
เรียบร้อย
แน่นตองเนี่ย เอาสองเอ็นไก่
อืมเอาแปลก
ซ่าเคลื่อนที่
ๆ
ส้าดึก
ครับส้าดึกซ่า
หานเมินล่าไม่มาไทย
อ๋ออ๋ออ๋อซ่าก็เหมือนกันใส่น้ำมันนิดนึง
หันได้มา ซ่าใส่น้ำมันนิดนึงั
คร บ
ซ่าเนื้อเนาะมันมีหมู
ซ่าเนื้อซ่าเนี่ยเป็นเนื้อ
โอ้มันถึงจะอร่อยเนาะ
ครับ ครับ จะไข่
ใส่น้ำมันน้ำปลา
ใส่จะไข่นิดนึง
ตะไคร้หรือจักไคร้บ้านเฮาเนาะ
ครับ
ไฟของมัก
ไอแม่ไม่ได้กินสักกำสั่งกันได้เราเพื่อนนะฮะเลี้ยงฮาวะเดี๋ยวเพื่อนเลี้ยง
พอแล้วค่ะ
โอโต้นี่มาสั่งพริก
จิ้มมาได้หรอ
คนพริกลาบ
เอาอย่างค่ะไอ้
โอ้ขายหม่อนขายงานตะมาขายซาดิก้า
สะดุ้งใส่ถุง
ครับ
งานกรอบคิวมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้
อืม
น่าจะมาถึงเที่ยงคืนแล้วครัวหมดก่อน
ว้า วผักเยอะๆเนาะ
ผักตั้งนัก <laughs>
ได้ต้องเครื่องเยอะๆ
ครับ
ว้าวอันนี้ยังน้ำซุป
น้ำซุป
ถูก
น้ำเพี้ย
น้ำเพี้ยนั่นแหละ
ครับ
เตรียมสะดุ้งค่ะ
ใส่สะดุ้งให้น้องก่อนเนาะ
อ๋อเหรอ สะดุ้งยั่วๆเลยเนาะ
มาเครื่องพอเลย
อืม เจอไอ้เป็นครัวแล้วกันเนอะ ไอ้น้องช่วยครัว
อ๋อได้ได้
สองเพศสองหม้อ เข้าไปค่ะเอาหม้อสะดุ้งเนอะให้ไอ้เป็นกาเอา
โอ
โอ้้ดูค่ะดูค่ะ
อ๋อ
ดูความคึกค่ะ50 บาทเองเนาะทุกเมนูเนาะ
ครับผมทุกเมนู50
วู้
บาท
ต้องจิ้มต้องจิ้มไข่มาก จัดไปแต่เรากินดิบมาได้ สะดุ้งนี่หมอกอีกในทำแฮม
ครับ อ๋อพอแล้วเนาะ
ขอบคุณ พอแล้วเดี๋ยวมันจะซุกแล้วว้าวเสิร์ฟเสิร์ฟ วางเลย
ครับ
อ๋อมันใส่ถุงนะ
ครับอันนี้ใส่พริกบ้าน
พริกบานโอ้มาแล้วลูกค้าโอ้ปะตันละ สอน
ครับผม
ได้ล่ำเหลือนะขายมวนขายงั้นน่ะ
ถ้าคนโทรหาไอ้ก่อนที่จะไปเนาะ
<laughs>
อืม
แต่ไปขายจูตี้ม่วนเหลือขายที่บ้านร้านเนาะ มันอยู่ต่างเนาะ
ครับ
เดินหาลูกค้าดีกว่าน้อยสอนเนาะ
ครับผม อ๋อ
ใส่ถุงก็มีนะคะ ใส่จานพร้อมทานก็มี
ทุกเมนู50 บาทเนาะ
ครับ
คิดว่าจะเพิ่มเมนูก็คะให้สอน
พอดีพื้นที่มันแคบน้อง
<laughs>
ทำได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ
โอ้โหดูค่ะดูรถเปิ้ล
<laughs> เทียบพอ
ยอด เก้าอี้กับโรยแล้วเนาะ
น้องได้ละ
ไอ้ได้แล้วครับผม ได้ค่ะนี่ไอ้50 บาท
เขาตึกเขาตึกเปิ้ล ไม่กล้ามาช่วยเจ้า
ใบร้อย
เปิ้ลนึกว่าภรรยาให้สอนเนอะแมม
มาช่วยเนาะ ช่วยวันละ50 บาทกับเปาะน้องช่วย
50 บาท50 บาท
วัน50 บาท
นะครับ
ไอ้เจ้า
คุณเจ้านะ
อีกหนึ่งเมนู
ต้ม
ต้มแซ่บ
ครับ
เอ็นไก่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 
อ๋อสองถุง
ขอตักสองถ้วยครับ
สองถ้วยนะคะ
ทีเดียวเลยเนาะไอ้สอนเนาะ
ครับผม
ปะ น้องแม่มการันตีความอร่อยเนาะ
แน่นอนเลยเหมาะไก่สด
เนาะ
เหนียวนุ่ม
มันฟีดมาอย่างดีเนาะไอ้สอนเนาะต้มมาฮะต้มฟีดเลยกะ
ต้มมาอย่างเปื่อยเลย
ต้มตุนที่บ้านเรียบร้อยครับอันนี้แค่มาอุ่นแล้วก็มาปรุง
ว้า ว กรุบกรุบกรุบเลย
โอ้50 บาทได้เยอะเลย
เยอะมาก
ไปซื้อคนเดียวได้นะเนี่ย50 บาท โอ้โหสุดยอด
สุดยอดเนาะเอาไปเสิร์ฟก่อนไหมอ่ะ
ครับ
โอ้โต๊ะมีออเดอร์เหมาะ
ต้มไว้ครับ
ออเดอร์ที่ห้าแล้วกันอยู่นี่นี่ได้หลายหลายออเดอร์ละ
โอ้อย่างนี้น้องแมม
เนี่ยกะ
เพีย
ออเดอร์ไอ้นะกะ
อย่างนี้
น้ำเพีย
น้ำเพี้ย
น้ำซุปไปจ้ะ
น้ำเพีย โอ
แต่ถ้าจะให้มันขมๆก็ต้องใส่เนี่ยน้ำเพีย
้
นี่
โอ
เวลากินแล้วเครื่องมันจะไม่ได้สะเด็น
้ เพียเนื้อเนาะ
แม่นแล้วเจ้า
ไปขอบคุณไอ้สอนเจ้านางนะเจ้าขายดีขายดีเนอะเจ้าก่อนไอ้สอนฝากเบอร์โทรไว้ได้ก็ค่ะ
ครับครับน้อง ครับ อ๋อได้กัน
เพื่อจะมีคนเดลิเวอรี่อยากจิ้มลาบไอ้สอนเนาะ
จะโทรให้สอนเบอร์ยัง
0089ครับ
089
089แล้วก็557
557
0452ครับ
0452ใครอยู่ตำบลนี่ก็
ขายกี่โมง
ทุ่มหนึ่ง
6 ทุ่มหนึ่งกับมาเนาะ
เลิก ครับแล้วก็
ร้านแรกอยู่ที่ไหน
ร้านแรกคือซอยเนี่ยร้านไส้ย่างนะครับ
อ๋อร้านแรกแวะซอยสายยางนี่ก่อนนี่เนาะ
ครับผม
อ๋อโลถึงกี่โมงค่ะว่าเมื่อค่ำเมื่อคืน
ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืน
โอ้มาค่ะต้องมาจากทัศน์อย่างเจ้า ซากเหรอ
เอา
ดอกอ่ะลลซาส้ม็
ซา แล้วก ต้มเป็นไก่
ไอ้ตีนไก่
โอ้ต่อ
อย่างละอัน
ได้ค่ะไอ้
เสื้อส้ม
เจ้าส้ม
อ๋อร้านแรก
ตีบอร์ดแบน
เรา
ทีบอร์ดแบนร้านนมโตโอ้ไปใจ
ครับ
ร้านสาวนมโต
โอเคพี่เจอ
ครับไหนไปส่งเนาะ
ครับผมเจอกันที่ร้าน
ครับครับครับ
มาแล้วค่ะได้ออเดอร์แล้วค่ะจะมาดูวิธีทำ ซาส้มน้องแมมเนาะ
เจ้า
น้องแมมจีมันให้ดู
เดี๋ยวนะคะ นี่ต้มแซ่บเอ็นไก่
โอ้โตโตโต
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยดูค่ะควันอุ่นอุยอุย ว้าวจิมมอจิมมอโทรศัพท์ออเดอร์ก่ะ
โทรศัพท์ออเดอร์มาแล้ว
ครับผมครับ อ๋ออยู่
ในห้องเป๊ะเวอร์
เด็ดเลยเจ้า
<laughs> น้องแมมเป็นคนกินยากนะคะถ้าลำก็ถือว่าลำ
เหมาะโอ้ฮอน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 
วางก่อนวางก่อน
ตัวเกินนั้นหน่อยเพื่อที่เขาสั่งสองครับ
เอาก็เอ็นเอาก็เอ็น เฮ้ยเป็นโทรมาสั่งออเดอร์เยอะเลย
คิวว่างนะคะคิวไอ้สอนเต็ม
ครับครับ อ๋อ
เป็นไง
ได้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 ใส่ถุงเลยเนาะ
กรุบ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 
ครับครับ
โอ้ขายประวัติตันเจ้านี่รถเล็กๆก็สร้างรายได้แล้วเนาะ โหไอสอนขายมากี่ปีแล้วคะ
สอนเดือนหนึ่งได้กี่บาท
3 ปีได้อยู่
โอ
เดือนห้นึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ เอากลม
เราถามเปิด
30,000เนาะ
เดี๋ยวโจนทำประกันไหมเนาะ <laughs> ไอ้แม่
30,000ก็
ก็เกือบน่าจะได้อยู่
ไอ้ยะ
อัลลอฮ
สร้างรายได้ได้เลยนะเนาะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง จ้าน้องแม่จะไปเสิร์ฟที่โต๊ะก่อน เจอกันนะคะ ไปแล้วค่ะตะเบนขายละไปอยู่ร้านปุ้นนี่
ร้านต่อไป
โซนปุ้นขายดีเขาสั่งนัก